ณ เมืองเล็กๆ อันเงียบสงบในเขตคอตโวลประเทศอังกฤษ อาเธอร์ชายวัย 65 ปีอดีต ทนายความผู้มากประสบการณ์ ใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างเงียบเหงา เขาอาศัยอยู่ในบ้านหินเก่าแก่ที่สวยงาม แต่ภายในกลับอบอวลไปด้วยบรรยากาศของความเงียบเหงา มาการเร็ตภรรยาของเขาเป็นอดีตคุณครู ทั้งสองครองรักกันมานานหลายสิบปี แต่ความสัมพันธ์เริ่มจืดจางลงตามกาลเวลา วิลเลียมลูกชายคนเดียวของพวกเขาเติบโตและไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ นานๆครั้งถึงจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักที ความห่างเหินทำให้ช่องว่างระหว่างสมาชิกในครอบครัวค่อยๆ กว้างขึ้น อาเธอร์รู้สึกโดดเดี่ยว ราวกับว่าชีวิตของเขากำลังจมดิ่งลงสู่ห้วงแห่งความเหงา วันหนึ่งอาเธอร์ได้รับบัตรเชิญไปงานแสดงดนตรีการกุศล แคทเธอรีนหญิงสาวที่เขาเคยตกหลุมรักสมัยวัยรุ่น จะเป็นหนึ่งในนักดนตรีที่จะแสดงในงานนี้ ความทรงจำอันแสนหวานในอดีตผุดขึ้นในใจของอาเธอร์ เขาตัดสินใจไปงานนั้น โดยไม่รู้เลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลณห้องแสดงดนตรีที่อบอวลไปด้วยผู้คน อาเธอร์ได้พบกับแคทเธอรีนอีกครั้ง แม้กาลเวลาจะผ่านไปหลายสิบปี แต่ความงามสง่าของเธอยังคงตราตรึง ทั้งสองสบตากัน ความรู้สึกเก่าๆที่เคยหลับไหลพลันตื่นขึ้นอีกครั้ง หัวใจของอาเธอร์เต้นแรง ราวกับจะหลุดออกมาจากอกอหลังจากการแสดงจบลง อาเธอร์รวบรวมความกล้า เข้าไปทักทายแคทเธอรีน ทั้งสองพูดคุยกันอย่างถูกคอ ราวกับว่าเวลาไม่เคยพรากพวกเขาจากกัน พวกเขาแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิต เสียงหัวเราะและความเงียบก่อตัวเป็นสายใยแห่งความผูกพัน อาเธอร์รู้ว่า เขากำลังตกหลุมรักแคทเธอรีนอีกครั้ง แต่มันเป็นความรักที่มาพร้อมกับความรู้สึกผิด เพราะเขายังมีมาการเร็ตผู้หญิงที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาค่อนชีวิต อาเธอร์มักจะแวะเวียนไปที่ร้านเสื้อผ้าของเอมิลี่ หลานสาวของแคทเธอรีน เอมิลี่เป็นหญิงสาวที่สดใส และมองโลกในแง่ดี เธอรู้เรื่องราวในอดีตของอาเธอร์และแคทเธอรีน เอมิลี่มักจะช่วยให้ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกัน โดยที่อาเธอร์ไม่ต้องรู้สึกผิดต่อมาการเร็ตมากจนเกินไป อาเธอร์เริ่มใช้เวลากับแคทเธอรีนมากขึ้น พวกเขาไปเดินเล่นตามเนินเขาในคอตโวลสอแบ่งปันความฝันและความกลัวพูดคุยเรื่องราวต่างๆ ราวกับต้องการชดเชยเวลาที่หายไป ยิ่งทั้งสองใกล้ชิดกันมากเท่าไหร่ ความรู้สึกก็ยิ่งลึกซึ้งมากขึ้นเท่านั้น จนกระทั่งคืนหนึ่ง ท่ามกลางบรรยากาศอันแสนโรแมนติก อาเธอร์และแคทเธอรีน ปล่อยตัวปล่อยใจไปกับความรู้สึกทั้งสองจูบกัน และค่ำคืนนั้น พวกเขาก็ครองรักกัน หลังจากค่ำคืนแห่งความสุขนั้น อาเธอร์กลับรู้สึกผิด เขารู้ว่าสิ่งที่ทำลงไปนั้นไม่ถูกต้อง เขารักแคทเธอรีน แต่เขาก็รักมาการเร็ตเช่นกัน เขาไม่อยากทำร้ายใคร แต่ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร วิลเลียม ลูกชายของอาเธอร์ กลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงเวลานั้น การกลับมาของวิลเลียมนำมาซึ่งปัญหามากมาย ความสัมพันธ์ที่ห่างเหิน ช่องว่างระหว่างวัย และความคาดหวังที่สวนทางกัน สร้างความอึดอัดให้กับทุกคนในบ้าน อาเธอร์รู้สึกกดดันเขาต้องแบกรับความรู้สึกผิด ความสับสน และความกลัวที่จะสูญเสียครอบครัว ท่ามกลางความวุ่นวายนั้น อาเธอร์ได้พูดคุยกับแคทเธอรีน ทั้งสองตระหนักดีว่า ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ พวกเขาตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ด้วยความเจ็บปวด แต่ก็เข้าใจดีว่า นี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนอาเธอร์กลับมาใช้ชีวิตกับมาการเร็ต เขาพยายามสานสัมพันธ์กับภรรยาชดเชยเวลาที่หายไป และทำทุกอย่างเพื่อให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่นอีกครั้ง แม้จะยังคงคิดถึงแคทเธอรีนอยู่บ้าง แต่อาเธอร์รู้ดีว่าเขาได้เลือกแล้ว และเขาจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้ แคทเธอรีนเองก็เข้าใจดี เธอรู้ว่าความรักของเธอกับอาเธอร์เป็นเหมือนความฝัน อันแสนหวาน ที่ถึงเวลาต้องตื่น เธอเก็บความทรงจำดีๆ ไว้ในส่วนลึกของหัวใจ และดำเนินชีวิตต่อไป โดยมีเสียงดนตรีเป็นเพื่ออ่นในค่ำคืน อันเงียบสงบ อาเธอร์นั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรด มองดูดวงดาวที่ส่องประกายบนท้องฟ้า เขานึกถึงแคทเธอรีน และช่วงเวลาดีๆที่พวกเขามีร่วมกัน น้ำตาไหลอาบแก้ม แต่ไม่ใช่หยาดน้ำตาแห่งความเศร้า แต่เป็นหยาดน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง ขอบคุณสำหรับความรัก ขอบคุณสำหรับความทรงจำ และขอบคุณสำหรับบทเรียนชีวิต ที่ทำให้เขาเติบโตขึ้น อาเธอร์หลับตาลง ปล่อยให้สายลมเย็นๆพัดผ่านใบหน้า เขารู้สึกสงบ และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ กับมาการเร็ต กับครอบครัว และกับตัวเองชีวิตหลังเกษียณของอาเธอร์อาจจะไม่ได้เริ่มต้นอย่างที่เขาคาดหวัง แต่มันกลับกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เขารู้จักคุณค่าของความรัก ความผูกพัน และครอบครัว บทเรียนที่สอนให้เขารู้ว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การไขว่คว้าความตื่นเต้น แต่อยู่ที่การเรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ และใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกๆวันณเมืองเล็กๆ อันเงียบสงบในเขตคอตโวนสอ อาเธอร์ชายชราผู้ผ่านเรื่องราวมากมาย ยังคงใช้ชีวิตต่อไปอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความสุข และความอบอุ่น จากครอบครัว อาเธอร์ใช้เวลาช่วงเย็นในสวนของเขา ดูแลดอกกุหลาบที่เขาปลูกกลิ่นหอมของดอกไม้ ทำให้เขานึกถึงแคทเธอรีน รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเขาไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่กลับรู้สึกขอบคุณที่ครั้งหนึ่ง เขาเคยได้สัมผัสกับความรักที่แสนพิเศษนั้น ความสัมพันธ์ของอาเธอร์และมาการเร็ตดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขามีเวลาให้กันมากขึ้น พูดคุยกันมากขึ้น และหัวเราะด้วยกันมากขึ้น ความอบอุ่นที่เคยจางหายไปค่อยๆ กลับคืนมา วิลเลียมสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เขารู้สึกดีใจที่เห็นพ่อแม่มีความสุข และเริ่มเข้าใจความสำคัญของครอบครัวมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างอาเธอร์และวิลเลียมก็ดีขึ้นเช่นกัน พวกเขาเริ่มเปิดใจให้กันพูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆ และใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น ความห่างเหินที่เคยมีค่อยๆ จางหายไปแคทเธอรีนยังคงเล่นเปียโน และแสดงดนตรีในงานต่างๆ เธอมีความสุขกับชีวิต และรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ผ่านมา บางครั้งเมื่อเธอเล่นเพลงโปรดของอาเธอร์ น้ำตาจะไหลอาบแก้ม แต่เธอก็ยิ้ม เพราะรู้ว่าความรักที่เธอมีให้กับอาเธอร์จะยังคงอยู่ในใจของเธอตลอดไป เอมิลี่ยังคงเป็นสะพานเชื่อมระหว่างอาเธอร์และแคทเธอรีน เธอมักจะเล่าเรื่องราวของอาเธอร์ให้แคทเธอรีนฟัง และเล่าเรื่องราวของแคทเธอรีนให้อาเธอร์ฟังแม้ว่าทั้งสองจะไม่ได้พบกันอีกแต่พวกเขาก็ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของกันและกันผ่านเรื่องเล่าของเอมิลี่ในค่ำคืนหนึ่งขณะที่อาเธอร์กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่างเขาได้ยินเสียงเพลงที่คุ้นเคยดังแว่วมาจากบ้านหลังหนึ่งมันเป็นเพลงที่แคทเธอรีนมักจะเล่น อาเธอร์เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าดวงดาวส่องประกายระยิบระยับเขายิ้ม และนึกขอบคุณโชคชะตาที่ทำให้เขาได้พบกับแคทเธอรีน แม้ว่าความรักของพวกเขาจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้แต่มันก็เป็นความรักที่สวยงาม และจะอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปหลายปีผ่านไปอาเธอร์และมาการเร็ตยังคงใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ในบ้านหลังเล็กๆท่ามกลางบรรยากาศอันเงียบสงบของเมืองพวกเขามักจะใช้เวลาช่วงเย็น นั่งจิบชาและพูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆความรักของทั้งสองอาจจะไม่หวานชื่นเหมือนตอนหนุ่มสาวแต่มันเป็นความรักที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความผูกพันวันหนึ่งอาเธอร์และมาการเร็ตตัดสินใจไปเที่ยวพักผ่อนที่ชายทะเล พวกเขาเดินเล่นบนชายหาดจับมือกันและชมพระอาทิตย์ตกดิน ขณะที่กำลังนั่งมองดูคลื่นซัดสาดอาเธอร์หันไปมองมาการเร็ต และพูดว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะมาการเร็ตมาการเร็ตยิ้มและตอบว่าฉันก็ต้องขอบคุณคุณเช่นกันอาเธอร์ทั้งสองกุมมือกันแน่นอนและปล่อยให้ความเงียบเป็นตัวบอกเล่าเรื่องราวความรัก ความผูกพันและความเข้าใจที่พวกเขามีให้กันอาเธอร์และมาการเร็ตใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างมีความสุขพวกเขาได้เห็นลูกชายวิลเลียมแต่งงานและมีครอบครัวอาเธอร์ได้เป็นคุณปู่และใช้เวลาว่างเล่นกับหลานๆเขาสอนให้เด็กๆรู้จักรักธรรมชาติรักเสียงดนตรีและรักครอบครัวแคทเธอรีน ยังคงเล่นเปียโนต่อไปเธอเปิดโรงเรียนสอนดนตรีและถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆเธอยังคงติดต่อกับเอมิลี่ และรับรู้เรื่องราวของอาเธอร์อยู่เสมอแม้จะไม่ได้พบกันอีกแต่ความรู้สึกดีๆที่ทั้งสองมีให้กันยังคงอยู่อาเธอร์จากไปอย่างสงบในวัย 80 ปีมาการเร็ตเสียใจกับการจากไปของสามีแต่เธอก็เข้มแข็ง และใช้ชีวิตต่อไปโดยมีวิลเลียมและครอบครัวคอยดูแลในงานศพของอาเธอร์แคทเธอรีนได้มาร่วมงานด้วยเธอวางช่อดอกกุหลาบสีขาวไว้บนโลงศพของอาเธอร์และกล่าวคำอำลาเป็นครั้งสุดท้ายเธอรู้ว่าความรักของเธอกับอาเธอร์เป็นความรักที่บริสุทธิ์และงดงามแม้จะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้แต่มันก็จะยังคงอยู่ในความทรงจำของเธอ ตลอดไปหลายปีผ่านไปเอมิลี่เติบโตเป็นหญิงสาวที่ประสบความสำเร็จเธอเปิดร้านเสื้อผ้าหลายสาขา และกลายเป็นดีไซเนอร์ที่มีชื่อเสียงเธอยังคงติดต่อกับแคทเธอรีนและคอยดูแลเธอเป็นอย่างดีเอมิลี่มักจะเล่าเรื่องราวของอาเธอร์ให้แคทเธอรีนฟังและบอกเธอว่าอาเธอร์รักเธอมากแค่ไหนแคทเธอรีนยิ้มและขอบคุณเอมิลี่ ที่ทำให้เธอได้รู้จักกับความรักที่แสนวิเศษแม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆแต่มันก็เป็นความรักที่จะอยู่ในใจของเธอตลอดไปในค่ำคืนหนึ่งขณะที่แคทเธอรีนกำลังนั่งเล่นเปียโนเธอเหลือบไปเห็นรูปถ่ายของอาเธอร์ที่วางอยู่บนเปียโนรูปถ่ายนั้นเป็นรูปที่อาเธอร์ถ่ายให้เธอตอนที่พวกเขาไปเที่ยวชายทะเลด้วยกัน แคทเธอรีนยิ้มและนึกถึงช่วงเวลาดีๆที่พวกเขามีร่วมกันเธอคิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นเสียงหัวเราะที่สดใสและดวงตาที่อ่อนโยนของเขาแม้ว่าอาเธอร์จะจากไปแล้วแต่ความรักของเขาก็ยังคงอยู่และมันจะอยู่ในใจของเธอตลอดไปแคทเธอรีนเริ่มบรรเลงเพลงโปรดของอาเธอร์เสียงเพลงดังก้องกังวานไปทั่วห้องราวกับจะส่งผ่านความรัก ความคิดถึงและความทรงจำไปยังอีกฟากหนึ่งของท้องฟ้าณที่แห่งนั้นอาเธอร์อาจจะกำลังยิ้ม และฟังเพลงของเธออยู่ก็เป็นได้ค่ำคืนนี้ท้องฟ้าแจ่มใสดวงดาวส่องประกายระยิบระยับดูราวกับอัญมณีที่ถูกโปรยปรายบนผืนผ้ากำมะหยี่สีดำลมหนาวพัดโชยมาแผ่วเบาทำให้ใบไม้ส่งเสียงกรอบแกรอบอ บ้านทุกหลังในเมืองคอตวอนสออบอวลไปด้วยแสงไฟสีส้ม ส่องผ่านหน้าต่างออกมาเป็นภาพที่งดงามและอบอุ่นณบ้านหลังหนึ่งแคทเธอรีนกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่างเธออายุมากขึ้นแต่ความงามสง่ายังคงอยู่ริ้วรอยแห่งกาลเวลาไม่ได้ทำให้เธอดูแย่ลงแต่กลับทำให้เธอดูมีเสน่ห์และน่าค้นหา ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแคทเธอรีนแปลกใจ เพราะปกติแล้วไม่ค่อยมีใครมาหาเธอในเวลานี้เธอลุกขึ้นและเดินไปเปิดประตูสวัสดีครับคุณแคทเธอรีนเสียงชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นแคทเธอรีนจำเขาได้เขาคือวิลเลียมลูกชายของอาเธอร์วิลเลียมเข้ามาสิไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แคทเธอรีนกล่าววิลเลียมยิ้มและเดินตามแคทเธอรีนเข้าไปในบ้านผมมาที่นี่เพื่อเอาของบางอย่างมาให้คุณครับวิลเลียมพูดพร้อมกับยื่นกล่องไม้เล็กๆให้แคทเธอรีนแคทเธอรีนรับกล่องมาและเปิดออกดูข้างในกล่องคือจดหมายและรูปถ่ายนี่คือจดหมายที่พ่อเขียนถึงคุณก่อนที่ท่านจะเสียและรูปถ่าย คือรูปที่คุณกับพ่อถ่ายด้วยกันตอนไปเที่ยวชายทะเลวิลเลียมอธิบายแคทเธอรีนน้ำตาไหลอาบแก้มเธอหยิบจดหมายขึ้นมาอ่านในจดหมายอาเธอร์เขียนถึงความรักที่เขามีต่อแคทเธอรีนเขาขอบคุณเธอที่ทำให้เขาได้รู้จักกับความรักที่แท้จริงและขอโทษเธอที่เขาไม่สามารถอยู่กับเธอได้แคทเธอรีนอ่านจดหมายทั้งน้ำตา เธอรู้สึกซาบซึ้งและตื้นตันใจกับความรักที่อาเธอร์มีให้เธอพ่อรักคุณมากนะแคทเธอรีนวิลเลียมพูดพ่อมักจะเล่าเรื่องของคุณให้ผมฟังเสมอพ่อบอกว่าคุณคือผู้หญิงที่วิเศษที่สุดที่พ่อเคยเจอแคทเธอรีนยิ้มทั้งน้ำตาฉันก็รักอาเธอร์มากวิลเลียมเธอกล่าวเขาเป็นผู้ชายที่วิเศษ และฉันจะไม่มีวันลืมเขาวิลเลียมโอบกอดแคทเธอรีนขอบคุณนะครับที่รักพ่อของผมเขากล่าวขอบคุณที่ทำให้ช่วงเวลาสุดท้ายของพ่อเต็มไปด้วยความสุขแคทเธอรีนกอดตอบวิลเลียมเธอรู้สึกอบอุ่นและได้รับการปลอบโยนแม้ว่าอาเธอร์จะจากไปแล้วแต่ความรักของเขาก็ยังคงอยู่และมันจะเชื่อมโยงพวกเขาทั้งสองไว้ด้วยกัน ตลอดไปหลังจากที่วิลเลียมกลับไปแคทเธอรีนนั่งลงและอ่านจดหมายของอาเธอร์อีกครั้งเธออ่านซ้ำไปซ้ำมา ราวกับจะซึมซับทุกความรู้สึกที่อาเธอร์ถ่ายทอดลงไปในจดหมายเธอคิดถึงเขาคิดถึงอ้อมกอดคิดถึงเสียงหัวเราะคิดถึงทุกๆอย่างที่เป็นเขาแม้จะเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียเขาไปแต่เธอก็รู้สึกขอบคุณ ที่ครั้งหนึ่งเธอเคยได้รักเขาและถูกเขารักความรักของพวกเขาทั้งสองอาจจะไม่สมหวังแต่อย่างน้อยมันก็เป็นความรักที่แท้จริงเป็นความรักที่งดงามและเป็นความรักที่จะอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไปในค่ำคืนนั้นแคทเธอรีนฝันถึงอาเธอร์ในฝันพวกเขาได้อยู่ด้วยกันได้พูดคุยกันได้หัวเราะด้วยกัน และได้รักกันช่างเป็นฝันที่แสนวิเศษและเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็รู้ว่าแม้ความจริงพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่อย่างน้อยในความฝันพวกเขาก็ยังเป็นของกันและกันและนั่นก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอหลายปีผ่านไปแคทเธอรีนยังคงคิดถึงอาเธอร์อยู่เสมอเธอเก็บรักษากล่องไม้ที่บรรจุจดหมาย และรูปถ่ายของอาเธอร์ไว้เป็นอย่างดีมันกลายเป็นสมบัติล้ำค่าที่คอยย้ำเตือนให้เธอระลึกถึงความรักที่แสนวิเศษที่ครั้งหนึ่งเธอเคยได้รับในวันที่อากาศแจ่มใสแคทเธอรีนมักจะออกไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะเธอชอบมองดูผู้คนมองดูเด็กๆวิ่งเล่นมองดูคู่รักเดินจูงมือกันและบางครั้งเธอก็แอบหวังว่า สักวันหนึ่งเธอจะได้พบกับใครสักคนที่จะทำให้เธอรู้สึกเหมือนตอนที่เธออยู่กับอาเธอร์แต่แล้วเธอก็จะส่ายหัวให้กับความคิดนั้นเพราะเธอรู้ดีว่าคงไม่มีใครที่จะมาแทนที่อาเธอร์ได้เขาคือรักเดียวและรักสุดท้ายของเธอและเธอก็ยินดีที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับความทรงจำเกี่ยวกับเขาในค่ำคืนหนึ่งขณะที่แคทเธอรีนกำลังนั่งดูรูปถ่ายเก่าๆเธอก็ได้ยินเสียงเพลงที่คุ้นเคยดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่งมันเป็นเพลงที่อาเธอร์ชอบและเธอก็มักจะเล่นให้เขาฟังแคทเธอรีนลุกขึ้นและเดินไปที่หน้าต่างเธอมองออกไปข้างนอกและเห็นชายชราคนหนึ่งกำลังนั่งเล่นเปียโนอยู่ในสวนสาธารณะ ชายชราคนนั้นดูคล้ายกับอาเธอร์มากแคทเธอรีนจ้องมองไปที่ชายชราคนนั้น และอดคิดไม่ได้ว่าบางทีอาเธอร์อาจจะกลับมาหาเธอในรูปแบบเธอยิ้มและน้ำตาก็ไหลรินออกมาเธอรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่อย่างน้อยในจินตนาการของเธอพวกเขาก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งและนั่นก็เพียงพอแล้ว สำหรับเธอแคทเธอรีนใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตเธอมีเพื่อนบ้านที่ดีมีลูกศิษย์ที่น่ารักและมีความทรงจำอันแสนวิเศษเกี่ยวกับอาเธอร์ที่คอยเติมเต็มหัวใจของเธอให้มีความสุขในวันที่ท้องฟ้าสดใสแคทเธอรีนมักจะออกไปเดินเล่นที่ชายทะเลสถานที่ที่อาเธอร์เคยพาเธอไป เธอมักจะจินตนาการว่าอาเธอร์ยังคงอยู่เคียงข้างเธอจับมือเธอและเดินเล่นไปตามชายหาดด้วยกันแม้ความตายจะพรากพวกเขาจากกันแต่ความรักยังคงอยู่และมันจะไม่มีวันเลือนหายไปจากหัวใจของเธอวันหนึ่งในฤดูใบไม้ผลิแคทเธอรีนในวัยชรานั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะ มองดูลูกศิษย์ของเธอกำลังเล่นเปียโนอย่างสนุกสนานเสียงเพลงอันไพเราะทำให้เธอหวนนึกถึงอาเธอร์และช่วงเวลาดีๆที่พวกเขามีร่วมกันทันใดนั้น เธอก็รู้สึกถึงสัมผัสอันอบอุ่นที่มือของเธอเธอก้มลงมองและเห็นชายชราคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆเธอชายชราคนนั้นมีใบหน้าที่ อ่อนโยนและดวงตาที่อบอุ่น เขาดูคล้ายกับอาเธอร์มาก สวัสดีครับ คุณแคทเธอรีน ชายชรากล่าวทักทาย ผมชื่อวิลเลียม ผมเป็นลูกชายของอาเธอร์ แคทเธอรีน รู้สึกประหลาดใจ เธอจำวิลเลียมได้ แต่เธอไม่คิดว่าจะได้พบเขาอีก สวัสดีค่ะวิลเลียม ยินดีที่ได้พบคุณอีกครั้งนะคะ แคทเธอรีนตอบด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ผมมาที่นี่เพื่อมาเยี่ยมคุณ และเพื่อนำของบางอย่างมาคืนให้คุณ วิลเลียมกล่าวพร้อมกับยื่นกล่องเล็กๆ ให้แคทเธอรีน แคทเธอรีน รับกล่องมา และเปิดออกดูข้างในกล่องคือแหวนวงหนึ่ง นี่คือแหวนที่คุณพ่อตั้งใจจะมอบให้คุณ แต่ท่านไม่มีโอกาสได้ทำวิลเลียมอธิบาย แคทเธอรีน น้ำตาไหล อาบแก้ม เธอหยิบแหวนขึ้นมาดู มันเป็นแหวนทองคำประดับด้วยเพชรเม็ดเล็กๆ มันสวยมาก แคทเธอรีนพูด ฉันไม่รู้จะพูดยังไง ขอบคุณวิลเลียม คุณพ่อรักคุณมากนะครับ วิลเลียมกล่าว ท่าน อยากให้คุณมีความสุข แคทเธอรีน ยิ้มทั้งน้ำตา ฉันก็รักอาเธอร์มากเช่นกัน วิลเลียม เธอกล่าว เขาคือผู้ชายที่วิเศษ และฉันจะไม่มีวันลืมเขา วิลเลียมโอบกอดแคทเธอรีน ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ที่รักคุณพ่อของผม เขากล่าว และขอบคุณที่ทำให้ช่วงเวลาสุดท้าย ของคุณพ่อเต็มไปด้วยความสุข แคทเธอรีนกอดตอบวิลเลียม เธอรู้สึกอบอุ่น และขอบคุณที่อย่างน้อย ความรักของเธอกับอาเธอร์ก็ยังคงสร้างความสุขให้กับคนรอบข้าง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม แคทเธอรีนสวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย เธอมองดูแหวนและนึกถึงอาเธอร์ เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่เขามอบให้และขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างที่เขาทำให้เธอ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้อยู่ด้วยกันในโลกนี้ แต่เธอก็เชื่อว่าสักวันหนึ่งพวกเขาจะได้พบกันอีกครั้งในโลกหน้า และเมื่อวันนั้นมาถึงเธอจะสวมแหวนวงนี้เพื่อรอพบเขาด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุขและความรักที่ไม่มีวันเสื่อมคลายหลายปีหลังจากการจากไปของอาเธอร์ แคทเธอรีนยังคงใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเธอเล่นเปียโน สอนดนตรีและใช้เวลากับเพื่อนบ้าน และลูกศิษย์เธอยังคงคิดถึงอาเธอร์เสมอแต่เธอก็สามารถอยู่กับความทรงจำที่สวยงาม และความรักที่พวกเขามีให้กันได้อย่างสงบสุขในวันหนึ่ง ขณะที่แคทเธอรีนกำลังเดินเล่นในสวน เธอได้ยินเสียงเพลงที่ คุ้นเคยดังแว่วมาจากที่ไหนสักแห่งเธอจำได้ว่ามันเป็นเพลงที่อาเธอร์ชอบและเธอก็มักจะเล่นให้เขาฟังแคทเธอรีนหยุดเดินและเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเธอยิ้มและพูดเบาๆว่าฉันรักคุณ นะอาเธอร์แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าเขาไม่ได้ยินเธอแล้วแต่เธอก็ยังคงอยากจะบอกรักเขาซ้ำๆทุกวันเทระความรักที่เธอมีต่อเขานั้นมันมากมายเหลือเกินและมันจะไม่มีวัน ลดน้อยลงเลยค่ำคืนนั้นแคทเธอรีนฝันถึงอาเธอร์ในฝันพวกเขาได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งได้พูดคุยกันได้หัวเราะด้วยกันและได้ใช้เวลาอันแสนพิเศษร่วมกันในความฝันนั้นอาเธอร์สวมแหวนให้ แคทเธอรีนและบอกรักเธอช่างเป็นความฝันที่แสนวิเศษและเมื่อเธอตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าบนนิ้วนางข้างซ้ายของเธอมีแหวนทองคำประดับเพชรเม็ดเล็กๆสวมอยู่เธอจำได้ว่ามันคือแหวน วงเดียวกับที่อาเธอร์เคยให้เธอในความฝันแคทเธอรีนยิ้มทั้งน้ำตาเธอเชื่อว่านี่คือของขวัญจากอาเธอร์ของขวัญที่เขาส่งมาให้เธอจากอีกฟากหนึ่งของท้องฟ้าเพื่อบอกว่าเขา ยังคงรักเธอและจะรักเธอตลอดไปแคทเธอรีนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเธอได้ทำในสิ่งที่เธอรักได้อยู่กับคอนอที่เธอรักและได้มีความทรงจำที่สวยงามเกี่ยวกับอาเธอร์เธอรู้ว่า ความรักของเธอกับอาเธอร์นั้นเป็นความรักที่แท้จริงเป็นความรักที่อยู่เหนือกาลเวลาและเป็นความรักที่จะคงอยู่ตลอดไปแม้ว่าวันหนึ่งเธอจะต้องจากโลกนี้ไปแต่ความรักของ เธอกับอาเธอร์ก็จะยังคงอยู่และจะไม่มีวันเลือนหายไปจากหัวใจของเธอและจากความทรงจำของคอนอรอบข้างที่รักพวกเขาทั้งสอง คน